วันนี้ครูโจ้จะมารีวิวการทำร้านไอติมให้ดูน่าทานกับคลิปสตรอเบอรี่หล่นได้ยังไงนะคะ ตอนนี้ครูโจ้เพิ่ม media ที่เป็นพื้นหลังแล้วนะคะ วิธีการนี้เราก็เพิ่ม layer นะมาที่ media เพื่อที่จะนำตัวขอนไม้กับสตรอเบอรี่นะคะ เราต้องคลิกทีละครั้งนะคะ เพราะคีเนเขาคลิกภาพทีเดียวพร้อมกันไม่ได้นะคะ แล้วเราก็อาจจะ crop ตำแหน่งนิดนึงนะคะ เปิดตรงนี้แล้วก็ crop เพื่อที่จะให้มันมีพื้นที่กรอบให้เราเห็นเวลาเรายืดขยายมันจะได้ไม่บังตานะคะตอนนี้ครูโจ้ขยายมาอยู่ประมาณนี้ เราก็มาเพิ่ม
นี้
layer ของสตรอเบอรี่เข้ามาอีกนะคะ ที่เราไป die cut ลูกสตรอเบอรี่มาแล้วเราก็ทำการ crop พื้นที่นะคะ เปิด enable มัน crop พื้นที่ให้มันใกล้ที่สุด เวลาเรายืดหดเราจะได้เห็นขอบเส้นปะได้ง่ายขึ้นนะคะตอนนี้วิธีการนี้เราก็ยืดสตรอเบอรี่คุณเห็นอะไรไหมคะโอ้โหสตรอเบอรี่ลูกมันเริ่มเลยนะคะ นี่เดี๋ยวตอนนี้ครูโจ้จะทำ keyframe ให้ดูนะคะว่าสตรอเบอรี่มันสามารถหลุดออกมาได้นะคะ วิธีการนี้ให้มาคลิกที่ layer ของสตรอเบอรี่แล้วคุณก็มาที่ keyframe แล้วมันจะเกิดปุ่มสีแดงๆตรงหัวคลิปขึ้น วิธีการนี้คุณต้องการให้เลื่อนสตรอเบอรี่ลงมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลื่อนหน้าจอหนึ่งครั้ง เลื่อนไกลมันก็จะเป็นการแบบลากมาเหมือนค่อยๆหล่นช้าๆ ถ้าคุณอยู่ใกล้มันก็จะหล่นเร็วนะคะ ตอนนี้เลื่อนมาประมาณนี้ใช่ไหมคะครูโจ้ก็ดึงภาพลงมาเลย ดึงทีละนิดลงมานะคะ แล้วก็เลื่อนหน้าจอ แล้วครูโจ้ก็จับเอียงอย่างนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนหน้าจอ แล้วก็ดึงสตรอเบอรี่ให้มาหล่นตรงนี้ เลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะกำหนดภาพให้มันค่อยๆไหลลงมานะคะตอนนี้ครูโจ้ทำละเดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ สตรอเบอรี่ก็หล่นแล้วนะวิธีการนี้ถ้า layer มันยาวไปคุณก็หดให้มันสั้นลงนะคะ เพราะเวลาสั้นลงมันก็จะมีความเร็วที่กระชับพื้นที่ได้เร็วขึ้นนะคะ layer ที่มันเกินก็สามารถตัดได้นะคะ มาที่ตัดหัวอ่านไปทางขวา ตอนนี้วิธีการนี้ครูโจ้จะเพิ่ม media ที่เรานำภาพที่เป็นไอศครีมนะคะ สีแดงนะ ให้เห็นแล้วแบบว่ายั่วแล้วอยากนะคะ แล้วมาที่ layer มาที่ media แล้วครูโจ้ก็มาที่ตัวรูปที่ครูโจ้ไป die cut มาใน Remove BG แล้วครูโจ้แค่ยืดหดขยายตรงนี้นะคะ เราสามารถมาแปลงรูปภาพได้นะคะ Copy ของเขามาแล้วเราสามารถมาดัดแปลงได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นไอเดียของเรานะคะ นี่เห็นไหมครูโจ้ก็นำภาพแต่ละภาพมาประติดประต่อเอง ตอนนี้นะคะเราก็แค่ มาเพิ่ม layer ในการที่เราพิมพ์ตัวอักษรว่า Strawberry Sherbet ครูโจก็ใช้ฟอนต์ตัวนี้นะคะ มาที่เครื่องหมาย AA ฟอนต์ ปึ้ง Strawberry นะ แล้วเราก็เพิ่มเงาให้มันนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีแบบเหมือนมิติ แล้วเราก็กด คัดลอกมาได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็พิมพ์คำว่า Sherbet Sherbet เห็นไหมคะ เราปรับสีก็ได้ให้มันเป็นสีแดงนะ สีแดง นะ ตอนนี้ครูโจ้ก็ สีขาวมันจัดไปใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาลดความทึบแสงได้นะคะ ให้อารมณ์มันแบบเบลอๆ ไม่ได้แบบเน้นมากนะคะ แต่แค่ว่าให้มันมีลูกเล่นของภาพนะคะ ปรับแต่งตัว อักษรให้มันมีการเคลื่อนไหว นะคะ การใช้ภาพเคลื่อนไหวให้มันเลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนเร็วไหมก็มาขยับ ที่ระยะเวลาเชอร์เบตอยากจะให้มันเลื่อนแบบไหนเลื่อนขึ้นเหมือนกันไหม นะคะ มาขยับเวลา หรือว่าสตรอเบอรี่ไม่เอาเอฟเฟกต์เหมือนกันดีกว่า เราเอามาเป็นลากดีกว่า ครูโจ้ใช้วิธีการเข้ามาสู่ ด้านซ้ายมือแบบนี้ก็ได้นะคะสมมติว่าครูโจ้เลื่อนให้เห็นนะคะ ปึ้ง เห็นไหมคะ เราก็จะได้อารมณ์ แล้วเวลาที่จะให้ มัน fade ออกไปนะคะ เราสามารถที่จะ กด ตัวอักษรมาที่การเคลื่อนไหวขาออกแล้วให้มันจางหาย วิธีการที่ทำให้มันมีการ fade ออก มันจะทำให้ภาพมันดู smooth ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ตัดภาพที่มันเกินนะคะ ตัดออกไปได้นะ วิธีการนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้ใหม่ ปึ้งหล่นลงมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหล่นลงมาแล้วเราอยากจะให้มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากมากดเครื่องหมายบวก แล้วเลื่อนเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากอันนี้ได้นะคะ เรียกว่าเอฟเฟกต์ในคิเนจะเยอะมากครูโจ้ใช้แบบ ซูมแบบ super quick นะคะ ปึ้งเห็นไหมคะ นี่เราให้มันซูมฟุบเร็วๆ เลื่อนเวลาให้มันเร็วนิดนึงก็ได้แค่1วินะคะตอนนี้สตรอเบอรี่ลูกเดียวมันไม่หนำใจใช่ไหมคะ เราต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าสตรอเบอรี่ของเราอัดแน่นเต็มๆมาสดๆกันทั้งไร่เลยนะคะ มาที่เพิ่มตัวสติกเกอร์ของสตรอเบอรี่ใหม่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่าน้ำพุ เห็นไหมคะ เราก็จะได้อารมณ์ของว่า อุ้ยสตรอเบอรี่เยอะจังเลย แสดงว่าไอศครีมนี้เป็นไอศครีมที่ทำมาจากสตรอเบอรี่ล้วนๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการรีวิวร้านนะคะ ปึ้งตอนนี้ใช่ไหมคะ ตัวภาพที่เวลามันเกยกันเห็นไหม ตอนนี้รูปขอนไม้มันเกยใช่ไหมตรงนี้จะมีการปรับแต่งนิดนึงนะคะ คุณก็แค่มาขยับ ปรับตัดตำแหน่งมันนิดนึงนะคะ ปรับ layer ให้มันแบบเวลาวุบฉากอ่ะจะได้ ไม่มีตัว ภาพเข้ามาทับกับอีกฉากหนึ่งเห็นไหมคะครูโจ้ก็ใช้วิธีการปรับแต่งแล้วเราก็ มาขยับพวกนี้ให้มันมาอยู่ใกล้ๆหัวคลิปนิดนึงนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาที่อารมณ์ของตอนจบนะคะ ก็คือเห็นไหมคะ แล้ววิธีการนี้ก็คือครูโจ้ก็แค่ Copy ตัวอักษรมาที่คัดลอกมาที่ไข่ปลาแล้วมันก็จะเพิ่ม layer ตรงนี้เราสามารถลากออกมาได้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า just try ก็คือ ให้มาลองกินนะ ตอนนี้เราก็ลาก layer ให้มันมาเท่ากับคลิป ของเรานะคะ ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ ปึ้ง just try เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นอารมณ์ของ เวลาที่ใครดูคลิปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยคลิปนี้แบบน่าทานจังเลยนะคะ มันก็มีผลเหมือนกันนะคะ ภาพที่เราทำให้มันดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเราก็เติมความให้รู้สึกว่ามันเย็นนะคะ มาที่ layer มาที่สติกเกอร์ ตรงนี้มันจะมีตัว ที่เป็นสติกเกอร์หิมะนะคะ เห็นไหมคะ พอเราใส่หิมะเข้าไปแล้วอะ อารมณ์ของคลิปอะมันจะดูดีขึ้นมาทันที คุณก็แค่ขยับมา อยากจะให้หิมะมันมาเริ่มตรงไหนก็ขยับมาได้เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วกับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบกับการใช้คลิปเทคนิคการรีวิวร้านอาหารโปรโมท อาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็สามารถนำเทคนิคแบบนี้ที่ครูโจ้มาแนะนำได้นะคะ มันจะทำให้คนรู้สึกว่าอุ๊ย น่าทานแล้วก็น่ารักแล้วชวนติดตามร้านอาหารร้านค้าของคุณได้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็แค่ใส่ Sound Effect ใน TikTok ได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบกับสไตล์ที่ครูโจ้มาแนะนำการทำคลิปวิดีโอสไตล์รีวิวนะคะ ก็สามารถทักกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ